ฮะข้าคือ Puss in Boots ไม่ใช่แมวเหมียวธรรมดาสักหน่อย เป็นหมอแท้ๆแต่ดันมีอาการบ้าซะเองไปตัดผมอย่างเดียวอะดีแล้ว
แก้วท้ายแล้วนะสินยอพุส
งั้นขอครีมเพิ่มอีกแก้วขอแบบหนักๆแบบไม่เกรงใจใคร
โอ้ถ้าของหนักแล้วก็อยู่หลังร้านน่ะ ก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไกลทำไมมันหนักแท้
<laughs> วางมือเหรอหน้าตาดีอย่างนี้จะให้วางมือเหรอ แม่แหม นี่มัน Puss in Boots ไม่ใช่เหรอ <laughs> แบบตัวเป็นๆอ่าไง นั่นหมวกอันโด่งดังนี่ขนนกก็ด้วยและแน่นอน รองเท้าบูท ขอชื่นชมช่างตัดคนนั้นเลย <laughs> ขอบใจเอ่อยินดีที่เจอเช่นกัน นี่ข้าไม่เคยขอใครนะแต่ข้าขอลายเซ็นเจ้าได้ไหมเพราะว่าข้าตามเจ้ามานานมาก เซ็นตรงเนี้ย <laughs> Puss in Boots น่ะเย้ยหยันพญายมนะ เจ้านักล่าค่าหัวก็เคยได้ยินอยู่ งั้นเจ้าก็น่าจะรู้ว่าค่าหัวจะไม่มีทางได้มันง่ายๆนี่เตือนก่อนเลยนะ ไม่ว่าใครก็ต่างคิดว่าจะชนะข้าได้ แต่ก็ไม่เห็นมีใครรอดเอ้ยก็ได้มาทำให้มันจบกันถ้าแน่จริงก็เขย่า โอเคเลิกเล่นกันสักที ชักช้าชวนหลับชวนเศร้า <laughs> ก็ไม่เห็นเก่งเหมือนตำนานบอกเลยไอ้เหมียว ข้าเนี่ยยังชอบเลยไอ้กลิ่นความกลัวเนี่ย ฮะ เป็นอะไรไปภาพทุกชีวิตมันไหลเข้ามาในหัวเหรอ หยิบขึ้นมา หยิบ ขึ้นมา หนีได้ก็หนีซะไอ้เหมียว